เบื้องอย่าพ่ออัดให้ซีเบิ้งนี่ไปอนกับใครอันไหนดูมันเพ่งกับเจ้าออมันเพ่งกับอนเป็นบ่โอ้ไปอนอยู่ทางนี้แหละคือเก่งแท้ว่ะโอ้คือเก่งแท้นี่ยเนน้อยก็เก่งลูกเจ้านี่เนาะเป็นเนาะเออ ฮะทำไงในแห่งจิเป็นบอกเนื้อขนาดว่ายังน้อยยังจำนี่เนาะเออยังน้อยยังจำนี่บัดใไงในแห่งโหดชื่อจอดมักซิปเป็นเพลงนี่เออจะไปชอนกับแม่จ้าบอชอนไปบอไปครับคุณขับมาหากัฝนตกพี่น้องเนาะขับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ็ที บอร์สุขุมสุคนมื้อนี้ใส่เสื้อกันฝนเลยพี่น้องเนะาะเพราะเมื่อวานนี่ไปทางไหนมาทางไหนก็บอได้แต่ต้องโจ้น้ำฝนำนเนาะต้องเบิ่งผ้าเบิ่งฝนมื้อนี้กับขี่รถจักรมาคือเก่าพี่น้องเนาะแข่งฝนมาเลยอ่าเพื่อถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีในเบิ่งในชมน้ำกันพี่น้องเนาะติดภาพกันได้ก็ต้องกราบขอโทษขอขอภยัยฝนตกแฮะทุกเนืงจากจากอยู่เวียงชนฝนอยู่พี่น้องเนาะมาเฮือนอ่านั่งโดยเนาะ ไอ้บนเกลงคือเกาพี่น้องเนาะผิดพลาดการใดก็ต้องกรับขอโทษขออหัยหลรายพี่น้องเลยอ่าเพราะว่าก็คือบาเวียงว่าเนี่ยพี่น้องเนาะก็มีบางเอซีมีบางขมิ่นเนาะคิดเห็นกันต่างๆานะนะผ่านมาเมื่อนี่แฮ้งกระเ็กพี่น้องเลยเนาะจกเป็นเนี่ยไรบาดนี่พี่น้องเลยเนาะเชื่อผ่านาแพ้เพว่าฟ้าห่มผ่าแพ้เนาะตากเพื่ออยู่ตามมันนั่นผลมาแห้งตกใส่บาดนี่พี่น้องเลยอย่างไดก็เบื้องชมกันนาะพี่น้องพี่น้องเลย เอาไปเบ <world> <ounded> ิ <to> <thighs> <Still answering noise> <rawd Moder ator> ่งไปชมกันเลยโบได้ใช้ไม้ดอกะตัวพลุกไม้นี่มันถือปวดนี่มันสีซืดมันกับโบมีเสียงคือเก่าพี่น้องเนาะไม้บอเวียงมันบ่อย่างอันนั้นปนไดนอ่าสบายดีสบายดีจะไปยังจะตั้วปลาไปแต่ตั้วปลาแบบไรฮะไปแบบไรแต่ตั้วปลาเนี่ยแค่นะเบิ่งฮะ เบ oh. AP okay, ิ้งอยู่ฟองอัดให้ซีเบิ้งนี่ไปอนกับใครน่ะดูมันเพ่งกับเจ้าอมันเพ่งกับอนเป็นบ่โอ้ไปอนอยู่ทางนี้แหละคือเก่งแท้ว่ะโอ้คือเก่งแท้นี่เนโน่ก็เก่งลูกเจ้านี่เนาะเป็นเนาะเออ ฮะคำใหญ่ในแห่งจิเป็นบ่กเนื้อขนาดว่ายังน้อยยังจำนี่เนาะเออยังน้อยยังจำนี่บันใหญ่ในแห่งโหดชื่อจอดมักซิปเป็นเพลงนี่เออเจ้าไปชนกับแม่เจ้าบ้อชนไปบ้อไปกับข่อยฮะแต่ไปกับแม่เจ้าบัหนาวบ้อบ้หนาว โอ้เก่งเท่าไเบิร์ได้เบิร์เท่านี้ได้เก่ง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 เนี่ยช่างกีน้ำหนีไปใช้รวชงนยักแล้วพอเดไเห็นวมฮะยักแล้วพอเดไเห็นเห็นัจ้เอาไปใช้ไปตรงหน้าบ่ ไปตรงน้ำเาบอกไปตรงน้ำบอกไปจกักไม่ใคราบาบอกลาปลาได้มาบ่เมือนอยังบ่เห็นบน่เบมื่อวานนี่ได้สะไปมาเมื่อวานานี่ฮบนุ่งบนุ่งมาผูเดียวบ่ไเไดาวเี่ยบบ่า่บยบบ่บวบ่บบบ่บ่บ่าบา่บ่่บ,บ่ อพี่น้องเลยเนาะนั่งดอยเฮ็ดกินพี่น้องเลยแกงปลาแกงปลาไปสอนกับน้องบุญเพ่งทุนว่อาจ้าชุ่งเจ้าเอาผ้ายิงไผ่สอนยงป้ายงปลาเจ้าสอนนิ้ใช้นั่งดอยชูบุมีน้องแถินบุญมี่ทุนอยู่ในผู้น้่งไปเลิกโบนั่งผู้ดีเพียงของเขาว จังหน่อยจังไปชนใอ้คอยเบิงเนาะเป็นยังหนาวบ่เห็นไหมเจ้าอยากไปชนใอ้คอยเบิงบ่ได้หนาวเจ้าแก่เจ้าแก่เชื่อบ่จะไปเออหนุ่งเสื้อได้ว่ามันสีเป็นวัดเป็นไอเออเก่งไในมุเกิงได้ใช่ ไอ้มังเกิงเอาบุญมีบ่อเอเอไปก้านบ่อเมื่อคืนหมอกไปตนูกินชองนูกิบท่องอีกเลยอ่าขอบอ้อยเจ้ากินมะขามลายพดอ่าฮ่าฮ่า่า,าต้องหัวก็ได้ <c oughs> แต่เมื่อนั่งก็ยังขี้แตกแมกอะเ้อบ <c oughs> นาะบุญมีเนอะบุญเพลงเนอะ

น้องอันวิวตี้กับน้องวุ eng, ้นเพลงผู้วไใหญ่กว่ากันน้องวุ้นเพลงได้ญ่กว่าพี่น้องกออลัวอ่าะปีหกปีแหละน้องวุ้นเพลงแต่ว่าเพิ่นเป็นคนน้อยมากับโบมี่ฮอดบงังจิยูมันหนาวเออต้องจูไฟให้มันน้ำเด็ดมันเป็นยัง มันเทดยังตองหนลรวบอกยังมามาชนอนนี่มันหนาวแล้วอ่าโบจูพื้นจูไพ่ไว้ในลายโบเอามันเหล็ดวันนี้เอาขี้ดินเลื่อขึ้นมาตบเห็ดเป็นขี้เต่าไพ่เด้อแต่จูเต่านี่ก็คือเกาได้มัน มันหมูมีฐาน payment. ต้องเตานี่ต้องใส่ฐานเตาอันน <Hö Det S 3> ี <uğ re neighbors transparency> ้เ <fue> น <normal> ี่ยเบิรงห้าชุกเดี๋ยวเบอร์ห้าหากระโพดไปกับบันเพิงนะเนี่ยไปไปเออไปกับบันเพิงกินได้บ่ปลาซิวนี่เจ้าน่ะเจ้ากินมาได้เจ้ากินมาได้เจ้าเห็นไหมใครกินฉันเจ้าจะกินกัาเนิดเจ้านะฮะมาจัก

kín bưng kín bưng xe vô hả? Hả? kín bưng kín băng kín nè kín băng kín tôm kín băng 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 kín ใช้พอนะเดี๋ยวกินมะกล้วยบ่าเอากินกินกินเจ๊ใบชื้อมะกล้วไหนบอกเพือเออ่ยยี่น้งลอ,อยชิวาเลยมะกล้วยแล้วกล้วยเอาให้ลูกไหมน้องลอยปิดให้ลูกไหมเมว้ยปิดกับปุเป็นมะกล้วยอันเพลงนี่ ีไปม,มาบม,มาเองม,มา้เดแต่เท่าคุณบอกแล้วเมื่อบางหนึ่งนี้อ๋อมาม,าม,มามันกันหนาวพี่น้องเห,นหนอรอเนาะบ่มีบางอยู่เออมื่อนั่นข่อยคือเห็นกับ ผู้กระถวยกระเที่ยวอยู่นี่มันกระทางถวยกระทางยังอยู่นี่มันเอาขึ้นไว้เทิงแนะบอกกระทางใหญ่ๆน้ำเน้นเอาขึ้นใบเทิง,งนะบยอกปลงูกม,มากระมุนเขาไหมาอีด้วยหนาวเพราะว่า ก็ไม่หลังไพรไว้ตารางต้องหลังไพรไว้ใต้ตารางได้ทุนบ้านนำมันจังนะมันซุกอยู่แล้วมันพดแหล่ไปซิวซื่อจ้างยังยังอยู่บเอ่อเงนเบื่อบ่เบื่อบ่ครับครับมันซุกเหมือเบื่อบ่กเงนว่าเท่าไหรอืม มาลาปมาบ่มลมาลวมาเลยมันตกยันนบุมมทางทงมันแทงมันเปืือนเนาะมาบางแห่งกับบางเช่ยนมา่วนในช่วงที่านนอจะเือดหัอาวนี่ย่ากรเบื่งคักเลยมันจะขาดได้นะมาเนะอมารอดลอกขามันข้ามันโบเลต ป่าแต่ไพ่ยังน้อยก็เป็นวินลมตึมลงนี่คิดว่าสักอย่างอีกแล้วอ่เอ้าแม่น้าดีแนะกินยาเลมอนกินยาเลยทีเกี่ยวกั่เนี่ยกินยาเจ้าเป็นวินเนาะเสพเจ้าไห้จ้าห้องน้ำบัานเจ้าเป็นวินมันไม้เกี่ยวกับนั่นนะเบิ่องนั้นข่ำถือลูกแล้วฮะลูกเดาบ้านั่่นะ

<Nhạc> này, bụng cường non vinh <Nhạc> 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 oh. <Nhạc> <Nhạc> này cường non vinh đó bạn <Nhạc> Than bún cường Than bụng cừng vinh <Nhạc> Nương xông hề lục, than bụng cừng <Nhạc> vậy <Nhạc> ผู้ได้ผู้ใดเหนียวใช่พ,พ,พระพมพระแพทคือว่าตากเพื่ออยู่นี่ฮะ,ะพ,พ,พระพรมพระแพทยคือว่า

มาเห็นง่ายเนาะเห็นที่น่าวน,นั่นผูกจากแ้งๆข้ามาบานนี่ฝนเหงตกแห้งบานนี่พี่น้องเลยจากที่ว่านี่หลายบาน

แ,แห้งๆจอยเจ้าได้ก,กลัวหมวกขึ้นบ่เเปี้กแท่ๆไรอ่าลำงขีกินข่าพี่น้องเอ้ยเนาะว่ท้ากินง่าข้าวกินกับยงงมเขือกินมะอาวะกินมะเขือ กินง่ายๆกินซิ้วๆแบบว่าอ่าไปหาปลาซิ้วมากินเนี่ยกระซำนี่กระมาอยากยไปหาอีกเอามาหลายบุ้งได้พี่น้องเลยเอามาหลายแกมันเน่ามึงมีตู้เย็นใส่เลยเอามาเนน้อยยังเลยวะเอายอมกินเราวะเอามาเท่าน,น้อยเอาม้าลาย,เ,าาลายเดี๋ยวมันสีเน่าเราวะเจ็ดเปรี้ยวตู้เมีนลายเอ้าเจ้ากับบ่าวไปน้ำขขอยจะกี่เนาะโอ้ยนังดอยเลย เอิญเอฟซีนี่กว่าเอิญแต่ข่อยสองคนเนี่พ่อเเปเจ้าก็บอกว่าออไปน้ำข่อยจากนีเนาะพอให้เอฟซีเพินหัวเนี่ยไปบ้าเอาย่อกันเจ้าฮะมายั้งบ้านนี่เอาแล้วข่อยบม่ทามก็เอินบอกก่อนเนจ่้ทานจตบอกก่อนโอ้ย่งเกินลยเจ้ากินได้ข้าวม่กินนะแม่นะเมียนี่ เว่าัหอะคอยว่าสิมาเอาคบไงน้ำเจ้าอยู่เอาแ้วฝนตกช่วงที่เยอันัังแอ้ฝนตกมันเล็ดมันสีออกบ่นั่งจะดีกว่านั่งหน่อยยิงเข่าัน นั่งกินข้าวตั้งข้าให้ครึ่บเขาสีแดงไปใช้แท้เขาจะไปใช้ได้หรอเข่า,า,ขาไปใช้เดี๋ยวนี้ฮะไอ,อ,อือเดีุ๋ณเพลงกินก้มามมะกล้วยบ่เจ้าแชนะ่บ้าหมุเพลงหุนเพลงมะกล้วยแช่บ้ามะกรูดน้องเพลงแช่บ้ากินบ่บาปเนี่ยปุ๊บไปนอนไปเนาะนองเมลูกนั่งกินข้าวพราะข่อยมาอยู่ทางดังทำมา เนโค้งไปทางนั้นคือแทบประตูดิยึบมาที่นี่ก่อนเพื่อนเพิ่นห้อมพี่เนาะมันยางมันต้องวนเป็นโอ้วนเพิ่นเห็ดห้อมผลิตตัวนี้นะนาที่จะขังเราจะฆ่าเสาเข้าไป,ไปทางนอกแขกคนมาต,ต้องเห็ดซีกงก้วง ผมพ่นมาก็ต้องได้เข่าในห้อนด้วยบ่ทีเดียวด้วยบ่ตัวนี้อัดบ่ได้บ่หนีิมันเป็นยังบไงบ่เอออัดบ่ไร่รถนี่ตูประตูอวนมันโมมีอันนี้มันโมมีกันเตยน้ำมือมันชิยอนล้องจัีหยวะอนกับคุ้งแป้นปุ๊บเราเล่นนี่มันปิดไปแล้วกัดกัดกัดพริกน้ำบ่ เบ่อดรเามีแ oh, ต no ่ว <len 43> yeah, ่าห้อนทองกินเพชรนั่งอกินเพชรแหมมึงเกิงดออไปเบอรยัาไงนะเอร์ยังไเอมเกงฮะเบอยงไงเอยักจ้ามหม่กินปลาซิมันเป็นยังมไม่กินปาซ่วมันเป็นยัไยังกินบ่อได่บ่ลูกยังน่อย อกินได้ว่าได้ได้ปากห่อกแม่นเราได้ว่ามันจิบอันนั้นมันทองมันยืงละว่าได้นั่นได้มาชิวชิวนี่นะว้ายกินหอยเมื่อวานเนี่ยจะลูกยืมทองกินหอยหอยย่างบ้านต้มหมาอโบ่บนิเมนอันโบนิเมนหอยจิบคือเมื่อนั่นบ่ ยเ่จัสีวยังเ yeah ่นแค่งะยังยกเยับน so ันะิ่งคุ้ยมาจใช่มจะบุเป็นยังบ่บตายแล้วกินยน้อยคล้ยตายบับเป็นยังเอาว่ามันหนาวเป็นังายว่าทำยังเป็นมันจะกินได้บ่เอา ว่า่ไอ้มึงเก่งคะว่โหดแท้นี่ยเรียกว่ามันตายว่าก็มันตายแล้วครับ่ตายเอ้าตายใช่ไหมเมียเจ้ากินของแบบพิษมันพิษบ่พิษบ่กินของตายยามพิษอืมแบบไปซิวแบบยานพิษบ่คนน้อยตายบ่งคนยามพิษอืมเมืนเพ่งเห็นบันเห็นมันบ่บ่เรามาบ่เมื่อวานเว้นตอกมือแล้วอ่านอยู่ในกรอบน้ำไม่ได้ทือมนะ รวมหมดแล้วเจ้าที่เหือไปบ่เออที่เหือมาแล้วเขาจอดอยู่ซ้ายบันจอดอยู่ตะเอวเลยแน่่เขาปอยเขื่อนเนจ้าบ่จ้าไปยามเขื่อนที่สั่งเี่นเขาปล่อยเจ้าไปยามใช่เหรอตอนนั้นน่ะฮะบ่ตอนเจ้าไปยามนะเจ้าไปยามอยู่ไหนชาวบ้านเขาแห่คนละคนแล้วความเจ้าเจ้าว่าเขาปล่อยเขื่อนเจ้า เากระป๋ไปด้เสร็่เอารปไม่ยกเกินได้กอนแคนกน้องสิหอหอยนั่ยรยันเกเก็บอลูกเก็บท่อต้องกินทิ้งค่ยน่อยตายลูกเจอเก็บจะมตายเดีมันหงายันไปนองกน หอยนะเจ้ากินหลายกรเบื้องมว่ารถอยมันคิดปรนทั้งรางหลายู่นว่ดเ้าพงษเนี่ยเแ่งเ <ừ. S 2> บ็ดแต่ต้องซบเยอะเป็นคนนะไรเนี่ยกินก่มีย่างบ่มียางเป็นมะขายังน้องลอยเขาเห็ดสิเขากิดกิมาใช้น้องลอยบ่อเรือแฉกึงแฉกึนนอนดิ ขนาดใชผ้าก็เช yeah. ch ื่อกับผมมัตยังเปี่ยหนาวมันชอบคือชอบเช่อกระผมเดี๋ยวห้มาแขมันบอกนั่นละปาตัดยจัดการนั้ล้ไหนโอ้โหดิกินต้มขวยน้อยพีน้องเอยน้อมดชำนี่มาต้มวยนะ เบิดเลยเบิดตัวนี right. ้บ่ออึ้นได้หน่อยแท้หมกเลยเจ้าน่ฮะเาันแมมันใช้ขาเกมีลายันไดน่อ้เนเจ้านะค่ะที่เอาเมื่อปั่นเมื่อราจกพูดเนาะจเอานนอยู่เนาะ โมเมนตหนาวนมันมันดดใคยน้อยควายมันหนาวมันก็ดหนาวไปบ่านคนตกแหง่มันหนาวดิเ <c ười> นีนออยนคุยน้อยตัวหนึ่งอิ่มคุยแต่เช้าของวากนจะพูดหนระือไซื้อขายบอลลู <c ười> มันหลายคนแล้วก็ปั้นกันกินปั้นกันกินนะชื่อนี่บ่แต่มไม่ได้เห็ดพูดขายบ่บ่ิมเราบากินชนะอ๋อมือนั้นแม่์ได้ข่อยมาเมื่อนั่งขเองขวดน้อยชองตเมื่อนั้นเนาะนี่ยังเดือดตัวเดียวลูกพระเพลทบ่จังบุญจัามื้อเอายันวันเป็นลูกเพื่อชำกันแท้สิเนาะโก่อนโก่อนตัวหลังแท้

มุนเพ่งกับแจมหมึกพิษบ่เจ้ากับอย่างนะแคล้วมันนะบุบโอบกระโดดขางมันกะบ่ออกเลยงมดครับพี่น้องหเนาะคลิปนี้ก็ให้นั่งโดยเบย์เขากันพี่น้องเนาะเบย์เขากันเบิงแค่ต่าไปคุยกันไม่เกิงยังไงคุณพี่น้องเนาะอ่า